สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมรถยนต์ โคโรล่าครอสนะคะ ว้าวๆ สวยจังเลย เป็นไงคะ ดีไซน์การออกแบบนะคะ กระจังหน้านะคะ ที่ทันสมัยดูกว้างมีมิติด้วยนะคะ เลิศสุดๆไปเลย ไฟหน้าก็มีความสปอร์ตนะคะ โอ้ยด้านท้ายก็หล่อค่ะ มาพร้อมกับไฟท้ายที่สวยงามนะคะ มองเห็นได้ชัดเจนค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะในส่วนของด้านในนะคะ ภายในค่ะ กว้างขวางนะคะ แถมหรูหราสุดๆไปเลยค่ะ มาพร้อมกับในส่วนของหน้าจอนะคะ ที่ใหญ่และกว้างมากๆเลยค่ะ ว้าว เป็นไงบ้างคะ แค่นี้ก็ทำให้ทุกคนอยากได้มาจับมาจองเป็นเจ้าของกันได้เลยจ้า